สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ค่ะประจำวันที่ 1-15 สิงหาคมนะคะ เรื่องราวจะเปิดไปเรื่อยๆนะคลิปนี้จะประมาณ 10 ถึงประมาณ 15 นาทีเท่านั้นแหละไม่เกินนะคะ จะมี 3 สถานะค่ะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีแฟนแล้วแต่ตุ๊กจะเปิดดูไปเรื่อยๆนะคะอาจจะไม่ได้พอยเวลาให้พวกคุณเนาะเรื่องราวที่เปิดขึ้นเป็นเรื่องราวโดยกว้างค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก่อนอื่นเลยพลังงานหลักๆเนี่ยตุ๊กมองว่าสำหรับชาวธาตุไฟเองในเดือนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะคะส่วนใหญ่จะเห็นในเรื่องของการที่ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่มองเห็นในเรื่องของอื่นๆมากกว่าไม่รู้ว่าในเรื่องของการแก้ปัญหานี้มันจะเป็นยังไงแต่มองเห็นในเรื่องของความเครียดความกังวลใจในอดีตแล้วก็การที่มีปัญหาบางอย่างอะที่เราแก้ได้ผ่านไป ได้แค่บางเรื่องเท่านั้นแต่ว่าเรื่องอื่นๆยังแก้ไขไม่ได้แล้วก็พยายามที่จะหาคำตอบของปัญหาแก้ไขมันอะไรเงี้ยมันอยู่ในเรื่องของการที่ต้องใช้ไหวพริบหรือ สติปัญญาหรืออะไรก็ตามอะค่ะในการแก้ปัญหาที่จะให้ชีวิตเนี่ยมันผ่านไปอาจจะหมายถึงเรื่องความรักก็ได้นะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอดูคนโสดก่อนแล้วกันนะคะสำหรับชาวธาตุไฟค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟเองเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะหมายถึงการที่เราพูดอะไรไปแล้วเรามีความรู้สึกว่า มันทำให้ เราเสีย ในเดือนนี้ตุ๊กอยากให้คุณระวังนิดนึงนะคะถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมหรืออะไรยังไงเนี่ยตุ๊กบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยมีคนเข้ามาแน่นอนแต่ว่าด้วยคำพูดคำจาของคุณหรือ การแสดงออกก็เป็นได้นะมันจะทำให้เรารู้สึกเสียใจที่เราแสดงออกแบบนั้นออกไป บางคนอาจจะหมายถึงเราด่วนใจเย็นเร็วยอมง่ายๆหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะมันเป็นไพ่ของคนที่ถ้าเราประวิงเวลาหรือใช้สติความคิดมากกว่านี้เราจะได้ความรักที่ดีๆมากๆเลยอะกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาได้ถูกจังหวะแต่ว่าไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ของคนที่ ใจเร็วไปนิดนึงแล้วก็เป็นการตัดสินใจอะไรผิดๆอันนี้จะคล้ายๆกับชาวธาตุลมนะคะมีเรื่องของการตัดสินใจผิดๆแล้วก็ เป็นการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นไปนิดนึงแต่ไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ของคนที่เหมือน คุณแค่รู้สึกว่าสถานการณ์บังคับให้คุณต้องทำแบบนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่สถานการณ์บังคับแต่มันเป็นคุณเองที่มีจิตใจที่อ่อนแอ แล้วก็เป็นคุณเองที่รู้สึกว่า คุณรับปากอะไรมั่วๆประมาณนั้นอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอะไร ขอดูเพิ่มหน่อยค่ะสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดเองเนี่ยคนเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาในเรื่องของการที่ ชัดเจนสื่อสารแบบตรงไปตรงมาว่าเขาต้องการอะไรจากตัวคุณสมมุติว่ามีคนเข้ามาแล้วต้องการที่จะติดต่อธุรกิจหรือชวนคุณไปทำนู่นนี่นั่นเขาก็จะตรงไปตรงมามากๆว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีกับคุณนะก็เดี๋ยวคุยเป็นเพื่อนกันไปด้วยก็ได้แต่ว่าเราก็มาคุยเรื่องธุรกิจกันด้วยก็จะเป็นแบบนี้หรือบางคนเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเราเป็นแฟนกันก็ได้นะแต่ว่าเขาอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะอะไรประมาณนี้ เขาก็จะพูดตรงๆแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ พูดได้เลยว่าเป็นฝ่ายให้คุณมักจะเป็นฝ่ายให้ เกินความจำเป็น แล้วก็มารู้สึกเสียใจภายหลังว่าเราไม่ควรที่จะทำแบบนั้นออกไปนะคะ อย่างนั้นขอดูบทสรุปหน่อยค่ะสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดเองเนี่ยไพ่คุณยังไม่ได้ความรักที่มันแท้จริงสักเท่าไหร่ไพ่ของคุณแค่รู้สึกว่าคุณมีเรื่องของการที่ได้รับการดูแล take care แต่ว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะถ้าเกิดแบบมีเกณฑ์ของการจบความสัมพันธ์มันมีเกณฑ์ของการที่เข้ามาเร็วและจบเร็วอะนะหมายถึงคุณจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามาเขาไม่ได้ดูแล take care อะไรคุณเลยแต่เป็นฝ่ายคุณมากกว่าที่ทุ่มเทให้กับความรักตรงนั้น มากเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กจะบอกว่าสำหรับ ชาวธาตุไฟเองคุณอาจจะต้องแคร์ความรู้สึกของตัวเองมากกว่าแคร์ความรู้สึกของคนที่เข้ามานะ ถ้าเกิดคุณแค่อยากรักสนุกอะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความรักที่มันแท้จริงอะตุ๊กบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องทุ่มเทขนาดนี้ให้ถ่วงเวลาเอาไว้บ้างค่ะ อันนี้ก็คือคนโสดนะคะ อย่างนั้นเรามาดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเองนะคะ มีไพ่ชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำเข้ามา ตุ๊กคิดว่าคุณกำลังหลายๆคนนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆกับคนคนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่ดึงตัวเองกลับมาได้แล้วพยายามที่ยังส่องเขาอยู่หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ส่องคุณก็ได้นะแต่ตุ๊กคิดว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่าที่ยังส่องเขาอยู่แล้วก็ยัง มองหาความหวังเล็กๆในตัวเราว่าความสัมพันธ์มันน่าจะไปต่อได้แต่ว่าเดี๋ยวกุ๊กขอดูนิดนึงค่ะว่า ความสัมพันธ์มันยังไง ไพ่เห็น The Chariot ชาวราศีกรกฎชาวธาตุน้ำธาตุไฟเกี่ยวกับ ธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็ชาวธาตุลมด้วยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะแต่ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะสิมันหมายถึงเป็นเรื่องที่บางคนรู้ตัวอยู่แล้วว่าคนคนนี้จะจากลาออกจากความสัมพันธ์แต่ว่าเรายังทำใจไม่ได้เลยยังถ่วงถ่วงหน่วงความสัมพันธ์นี้เอาไว้แล้วก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร ยังพยายามที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีก หรือพยายามที่อยากจะขอเวลาเพิ่มอีกนะคะ ต่อเวลา ถ้าพูดง่ายๆ อย่างนั้น ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ จริงๆไพ่ของตัวเขาค่อนข้างที่จะดี มันหมายถึงอะไรที่เขาได้รับความรู้สึกดีๆจากคุณมา เขาพยายามที่จะเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ เขาจะไม่ทิ้งความรู้สึกดีๆตรงนั้นไป แต่แค่เราสองคนเขามองว่ามันไม่คลิกกัน แล้วมันก็ไม่ใช่ ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่เขามองว่า มันต้องมีค่ามากกว่านี้ในความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่คนที่คบกันไปวันๆ หรือไม่มีอะไรไร้จุดหมาย เขาไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น คือถ้าพูดแบบ ศัพท์คนทั่วไปนะ มันหมายถึงถ้าเกิดผู้ชายคนหนึ่งชอบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย หมายถึงว่าเขาต้องการแม่ของลูกอะไม่ได้ต้องการแฟนเฉยๆอะแต่เขาอะกลับมองคุณแล้วรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เป็นถึงจุดนั้นของเขาเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ใช่คุณไม่ดีนะ เขามีความรู้สึกว่าข้อดีคุณมันเยอะมาก แต่ว่ามันยังมีบางอย่างที่มันไม่ใช่ ไพ่ The Tower ค่ะ The Emperor ชาวราศีเมษนะคะ ชาวธาตุไฟ มันอาจจะหมายถึงเขาเองอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะจบยุติความสัมพันธ์นี้เองด้วยซ้ำไปนะคะ เขาอวยพรให้คุณเจอคนที่ดีกว่าค่ะ หรือเจอคนที่เหมาะสมกับคุณ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่มีชาวธาตุไฟค่ะ ชาวราศีธนู เห็น The Emperor ในชาวราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ของคนที่ตุ๊กคิดว่าสุดท้ายแล้ว คุณรู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนค่ะ มันชัดเจนตรงที่ว่ามีการตัดสินใจแล้วที่จะเดินออกมานะคะ แต่ว่า ตุ๊กคิดว่ามันมีความถ่วงเวลาเอาไว้ หรือเป็นคนที่พยายามที่จะบอกกับ ตัว เขาหรือตัวเราว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ อย่างเงี้ยมากกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ค่อยดีค่ะ มันหมายถึงมีเรื่องของการที่ ตุ๊กคิดว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวมัน ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่มันอาจจะ ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็คือ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปเร็วๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สุดท้ายเลยก็คือคนมีคู่ค่ะ สำหรับคนมีคู่ เรามาดูคนมีคู่ชาวธาตุไฟกัน สำหรับคนมีคู่ชาวธาตุไฟ ความรักแม้มันจะไม่ได้เหมือนเดิม ตุ๊กคิดว่าความรักขาดหายแน่นอนอย่างน้อยน้อยไปกว่าครึ่งนะคะ มีไพ่ของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีตุล มีไพ่ชาวราศีเมถุน ชาวธาตุลม มีไพ่ชาวราศีมังกรค่ะ ชาวธาตุดินเข้ามาในความสัมพันธ์ เห็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ มันหมายถึงว่าต่อให้ทุกอย่างเลยมันจะไม่ดี แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาของกงกรรมกงเกวียนนะคะ มันอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาเคยรักเรามากๆ แล้วเราเคยทำไม่ดีนะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาทำไม่ดีบ้าง แล้วเราก็ ต้องอยู่กับความทรงจำนั้นอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของ ที่ใครที่มันอะประมาณนี้แล้วกัน แต่ถามว่ามันจะมีปัญหาอะไรมากไหม ก็ไม่ได้มองเห็นปัญหาอะไรตรงนั้นมาก เดี๋ยวดูในเรื่องของปัญหากันหน่อยค่ะ ตุ๊กคิดว่ามันจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามา แต่มันยังเป็นปัญหาที่มีความรู้สึกว่าถ้าจะตัดสินใจหรือทำอะไรลงไป จะมีความรู้สึกแคร์ซึ่งกันและกัน มีความแคร์อีกฝ่าย และมีความรู้สึกว่าพยายามที่จะไม่ทำอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการเห็นอกเห็นใจนะคะ มีเรื่องของการที่พยายามที่จะห้ามหักห้ามใจตัวเอง ตุ๊กคิดว่ามีเรื่องของมือที่3เข้ามานะ ตัวไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะอาจจะมีคนเข้ามา แต่ว่าต่างฝ่ายต่างพยายามหักห้ามใจ และพยายามปฏิเสธความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่อะมันยั่งยืน เพราะตุ๊กเห็นไพ่ของ คนสองคนที่ไม่รู้สิ ต่างรักกัน แต่ว่ามันรักกันน้อยลง บางคนเนี่ยมันหมายถึงว่าบางทีอะเปลี่ยนเพศไปเลยนะคะ คือแบบคุณอาจจะเคยชายหญิงมาก่อน แล้วอยู่ดีแบบเป็นหญิงหญิงหรือเป็นชายชายเลยนะ เข้ามา หมายถึงแบบ มีความรู้สึกดีอะกับอีกเพศเดียวกันไปเลยอะมันเป็นอะไรแบบนี้ แต่ว่าในนัยยะหนึ่งนะคะ มันหมายถึง คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้รับการเทคแคร์ดูแลจากคนบุคคลที่3 จนเรามีความรู้สึกในเรื่องของการเปรียบเทียบค่ะ กับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ คนที่แต่งงานแล้วต้องระวังมากๆ เพราะมันมีเกณฑ์ของคนที่ ไม่เชิงบ้านแตก แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะ เขาเรียกว่า พยายามจะกดจิตตัวเองว่าตัวเองมีครอบครัวแล้วนะ ต้องอยู่กับครอบครัวให้ได้แบบอย่างเงี้ย แต่ว่าอยู่แล้วไม่มีความสุขอะ มันจะเป็นแบบนี้ สำหรับคนที่ ยังเป็นแฟนกันอยู่ มันจะมีในเรื่องของการที่ แอบรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำลงไป มันผิดจริงๆหรือเปล่า มันแฟร์กับแฟนเราไหม หรือมันแฟร์กับตัวเราไหม หรือจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ได้รู้ว่าความรักจีดีจริงๆมันเป็นยังไงอะมันเป็นประมาณนี้นะคะ <coughs> อย่างนั้น เดี๋ยวเรา มาดูตัวเขากันหน่อยค่ะ มันมีไพ่ของการอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ตุ๊กคิดว่าการอยากเริ่มต้นใหม่ในที่นี้มันมาในเรื่องของการที่อยากจะแก้ปัญหาความสัมพันธ์เดิมๆเนี่ยแหละ อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คือมันรู้สึกได้แล้วว่าความสัมพันธ์เรามันโคตรจะไม่ดีเลยอะเพราะฉะนั้นตุ๊กมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะแก้ปัญหานี้จริงๆ แบบตรงไปตรงมา แต่ว่ายังไม่รู้ที่จะทำยังไง แต่มันมีการเคลื่อนไหวของคนที่อย่างน้อยก็คิดนิดนึงอะค่ะ ว่าควรจะทำอะไรสักอย่างนะคะ อย่างนั้นขอดูตัวเขาเพิ่มนิดนึงค่ะ ถ้ามันมีเรื่องของมือที่3จริงๆ เห็นชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีพิจิก ถ้ามันมีเรื่องของมือที่3จริงๆ มันหมายถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่งไหม นี่คือบททดสอบบางอย่างค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หลังจากนี้ความรักจะราบรื่นสุดๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงของเวลาทดสอบอะความรู้สึก ตุ๊กคิดว่าเขาแค่รู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งไหม ถ้าเขาทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไป เท่านั้นเอง แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของความสัมพันธ์ของความรู้สึกของตัวเขาคือเขาแอบมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะ เขาไม่ได้ทำลงไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่ได้ทำลงไป เพราะว่าเขาไม่ฝ่ายผิดฝ่ายเดียวอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าคุณก็มีส่วนผิดในเรื่องของปัญหาตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ต้องไปหากันดูนะคะ อย่างนั้น ขอดูบทสรุปของคนมีคู่ชาวธาตุไฟหน่อยค่ะไพ่มี4เหรียญ ขอดูอีกใบหนึ่งค่ะ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในคู่ของชาวธาตุไฟ มันจะยังแก้ไม่ได้ในเร็วๆนี้ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือน ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตุกคิดว่ามันจะเลือกและตัดสินใจได้เลยว่าจะเอาอยัางไงกันแน่ มันก็มีแค่2ช้อยเนาะ ไม่เลิกกันไปเลย ก็อยู่ต่อไป แต่ว่ามันยังไม่จบกันเร็วๆนี้ค่ะ มันยังเป็นปริศนาของคำตอบอยู่ เพราะไพ่ยังบอกว่ามันยังบอกอะไรแน่ชัดไม่ได้ เพราะว่ามันมีใจหนึ่งของคนหนึ่งที่ถูกกระทำแล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้อภัย แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเราเคยทำมาก่อนอะอย่างเงี้ยด้วยก็เป็นไปได้ หรือมันเป็นเรื่องราวในอดีตอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวด้วยกัน สมมติตอนนี้เขานอกใจคุณ แต่ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องของการนอกใจอะแต่มันก็เป็นความผิดร้ายแรงเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วมันมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันคือบททดสอบอีกอันนึง แต่ว่าถ้าตามไพ่จริงๆแล้ว ตุ๊กคิดว่ามันยังไม่มีบทสรุปอะไรของความสัมพันธ์ค่ะ ว่ามันจะดีหรือมันจะแย่ มันต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณ เดือนถึง2เดือนอะหรือถ้าเร็วสุดๆเลยนะคือสิ้นเดือนสิงหาถึงจะรู้ว่า เราจะตัดสินใจยังไงต่อไปแต่มันเป็นเรื่องของความอดทนค่ะถ้าทนหลังจากนี้ได้เนี่ยตุ๊กคิดว่าเกณฑ์ดีมันมี แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะอดทนได้จริงๆไหมเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมันเป็นคนละเรื่องกันมันย่อมที่จะเป็นอะไรที่มันตัดสินใจยากเท่านั้นเองนะคะอ่ะ ไม่รู้ว่าเข้าใจกันหรือเปล่านะคะอาจจะพูดแบบวนๆหน่อยนะเพราะว่าไพ่บางอย่างนี่ไม่ค่อยสื่อมากเพราะว่า มีความรู้สึกของไพ่ของชาวธาตุไฟเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่บางครั้งแค่รู้สึกผิดต่อตัวเองหรือรู้สึกผิดต่อการกระทำของตัวเองด้วยในบางครั้งนะคะมันเลยทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรหรือพูดอะไรออกไปได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะอ่ะอย่างนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ